<laughs> สู่ก็เป็นจี้เหรอ เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยนั่งกื้อแต่อย่างไปนะ <laughs> กึดไปแล้วก็ไขหัวคนเดียวนะ <laughs> ไขหัวจะบ่ให้ <laughs> แต่เมื่อเนาะไปเอาเมืองน่านไปเอาวัดภูมินทร์เนาะ มันจะมีตังกันนะ ตังกันระหว่างทางเดินเท้าเนาะเข้ามาหาลานวัดอะ นักท่องเที่ยวมันก็ถ่ายรูปนะถ่ายซ้ายถ่ายวัดถ่ายซ้ายถ่ายขวามันฟังย่างนะ <laughs> เป็นพอกระตังหน้าเป็นถ่ายรูปเนาะ <laughs> เป็นอย่างเสร็จเตะเล็กกันป๊าบเลยนะ <laughs> แทนที่จะพอ <laughs> แทนที่จะพอนะแข่งตัวเก่าเลยนะ <laughs> บดพอแล้ว <laughs> รีบพอซ้าย <laughs> พอซ้ายก่อนพอขวาก่อนนี่นะ <laughs> กลัวคนหัน <laughs> โอ้ยคนเฮาเนี่ยก็ได้เนาะ <laughs> แทนที่จะสนใจตัวเก่าว่าตัวเก่าเจ็บก่อน <laughs> หน้าแข้งแตกก่อยนะไปสนใจแต่เจ้าบ้านมันสน <laughs> เจ้าบ้านจะพอตัวเก่าก่อยนะ <laughs> นึกหานั่นก็ได้กับไข่หัว <laughs> ไข่หัวจดว่าให้ <laughs> มีก่อนสูเป็นยี่ก่อน <laughs> นั่งอยู่บ่ได้บ่ได้ก็ขึ้นไข่หัวนะ <laughs> พอละพอละ